เขาบอกว่าเรือนนี้ได้ inspiration มาจากเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมานะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันมียานอวกาศของเอเลี่ยนนะที่เป็น Mothership มันควรจะหน้าตาประมาณไหน มันควรจะหน้าตาประมาณนี้นะ สุดๆแห่งการจินตนาการนะ โอ้ อันนี้พิเศษมาก เจ๋งมากเจ๋งมาก มันสวยมากเลยอะ ดูสิ เรียกว่าให้ฟังก์ชันมาแบบครบๆ แล้วก็ยังเป็นหน้าปัดแบบ Open Work สำหรับใครที่ดูBehrens จนจบ ผมมี special มาฝากสำหรับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับกับรายการ Watch S1 วันนี้มากับ Behrens อีกแล้ว รีวิวไปหลายเรือนแล้ว นั้นไม่พูดถึงแบรนด์แล้ว แต่มาพูดถึงเรือนที่อยู่ตรงหน้าครับ กล่องใหญ่มากๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในนาฬิกาหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วครับกับนาฬิกา Orion One Automatic เรือนนี้ครับ มาดูทีละอย่างแล้วกันผมขออนุญาตเลื่อนถาดเข้ามาก่อนนะครับ ดูจากภายนอกก่อน Orion เนี่ยมันคือชื่อของหมู่ดาวในพานนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเรือนนี้ได้ inspiration มาจากเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมานะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันมียานอวกาศของเอเลี่ยนนะที่เป็น Mothership หรือว่ายานแม่เนี่ยมันควรจะหน้าตาประมาณไหน มันควรจะหน้าตาประมาณนี้นะ ต้องบอกเลยว่า สุดสุดสุดแห่งการจินตนาการนะ ผมให้ดูก่อนแล้วกัน นาฬิกามันแปลกมากครับ ทรงมันจะเรียกว่าอะไรดีอะ1 2 3 4 5 6 7 8 เหลี่ยม 8 เหลี่ยมที่ไม่ใช่ AP ครับ ปกติ 8 เหลี่ยมเนี่ยเราจะคุ้นชินกับ AP นะ แต่คราวนี้ไม่ใช่ครับ ซึ่งมันเป็น 8 เหลี่ยมที่แปลกมาก คล้ายๆกับยานนะ อย่างเงี้ย เอ๊ะ ไปทางไหนดีเนี่ยยาน เป็นอย่างนี้ดี หรือว่าอย่างนี้ดี เพื่อนๆว่าฝั่งไหนดีอ่ะ สวยดีนะ โห ตอนเห็นในรูปนะ มันพิเศษมากอ่ะ มันคือแบบอ่านเวลาก็งง วินาทีอยู่ไหน อะไรยังไง มีฟังก์ชันอะไรซ่อนอยู่ มาทีละเรื่องเลยครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แน่นอนครับ เราจะเห็นกระจกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 จุดนะครับ ที่เป็นกระจก sapphire สิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือตรงกลางครับ มันคือเข็มวินาที ซึ่งเข็มวินาทีจะเห็นเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็วงของวินาทีเนี่ยมีบอกแค่ครึ่งเดียว สงสัยไหมครับทำไมบอกแค่ครึ่งเดียว เพราะว่ามันใช้ปลายเข็มทั้งสองข้างในการบอก 30 วิแรกกับ 30 วิหลังครับ ตอนนี้เข็มสีดำมาเริ่มเนี่ยเป็น 30 วิหลังนะครับ ก็ค่อยๆเดินไป ก็จะอ่านเป็น 30 35 40 45 60 ไปได้เรื่อยๆครับ จนพอมันครบ 60 เนี่ย เข็มวิสีขาวก็จะวนมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็เริ่มต้น อันนี้คือเข็มวินาทีก่อนนะเพื่อนๆ ก็มีความสลับซับซ้อนแล้วก็ดูน่าสนใจมากๆ เพราะเข็มมันลอยขึ้นมานะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของนาฬิกา แล้วก็ดูเท่มากๆ เพราะว่าปลอกของเข็มเนี่ยมันถูกยกขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆมองจากด้านข้างเข้าไปนะ มองจากด้านนี้เข้าไปนะ พอเห็นภาพจากด้านข้างเนี่ย โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ จุดต่อมาที่ผมว่า เฮ้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ฟังก์ชันที่ดีมาก เพราะว่าการปรับเวลาเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้เวลาที่โชว์อยู่เนี่ย 9:30 นเนี่ย มันคือเวลา 9 โมงเช้าหรือ 3 ทุ่มครึ่งกันแน่ แต่ว่า Behrens ตัวนี้ครับสามารถบอกกลางวันกลางคืนได้ด้วยจากตัวนี้ ที่เรียกว่า linear ละกันผมเรียกมันว่าเป็น linear indicator บอกเช้ากับเย็น จะเห็นเลข 0 12 แล้วก็ 24 อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ 0 12 24 ตรงนี้นะไอ้ 0 12 24 นี่คืออะไร ก็คือการบอกครับว่าจากเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน แล้วก็จากเที่ยงวันกลับไปเที่ยงคืน จะเห็นขีดสีขาวครับที่บอกเป็นลักษณะของ linear ที่เป็นเส้นตรง คือจริงๆ ข้างในมันเป็นกระบอกวงกลมนะเพื่อนๆ แล้วก็มีเส้นพาดผ่านมาเรื่อยๆ แล้วมันค่อยๆหมุนครับ พอหมุนปุ๊บมันก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเช้า แล้วพอเลยเที่ยงก็คือเป็นเวลา PM นั่นเองครับ มีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ด้านข้างครับ เล็กๆ ก็คือการบอกวันที่นั่นเองครับ นาฬิกา compact ขนาดนี้นะ ต้องบอกว่าปกติบอกแค่ชั่วโมงกับนาทีเผลอๆไม่ได้วินาทีด้วย อันนี้บอกวันอีก บอกชั่วโมงบอกนาที บอกวินาที บอก indicator ว่าเป็น 24 ชั่วโมง แล้วบอกวันด้วย เรียกว่าให้ฟังก์ชันมาแบบครบครบเหมือนนาฬิกาปกติเลย แล้วก็ยังเป็นหน้าปัดแบบ Open Work คือตัวนี้จะบอกว่าเป็นกึ่ง skeleton ก็ได้ครับ เห็น Open Work จากด้านหน้านะ แล้วก็มีการทำเครื่องเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนมากๆ มี layer ของมันนะ ค่อยๆไหลลงไป ถ้ามองจากหน้าต่างตรงนี้นะเพื่อนๆ จะเห็นว่าโอ้โห เครื่องนี่แบบเรียงซ้อนกันเลยนะ เหมือนเรือนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือตัวของ 20G เรือนนี้ก็คือให้ความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยเนี่ยดูสิ เห็นไหมมันจะเป็นแบบ layer ชั้นๆๆๆๆนะ แล้วที่สำคัญครับ ตรงการบอกเวลานะ ชั่วโมงกับนาทีเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆ ชั่วโมงเนี่ยก็คือ roller ฝั่งด้านซ้าย นาทีคือ roller ฝั่งด้านขวา ทีนี้หลายคนก็จะงงว่าเวลาอ่านพวกนี้นะ บางทีมันอ่านนาทีไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ มัน 25 30 35 ไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดความสงสัยว่าแล้วจะอ่าน 31 32 33 34 35 เนี่ยมันอ่านยังไง หรือต้องกะกะเอา Behrens เนี่ยแก้ไขวิธีการนั้นโดยการสร้าง indicator ขึ้นมาอีก 5 ขีดด้านขวา ก็คือด้านซ้ายนะ เห็นขีดสีส้มๆนี้ใช่ไหมครับ บอกชั่วโมง ขีดด้านขวาเนี่ยเวลาที่เลขมันไปชี้ตรงไหนเนี่ยมันคือการบอกโดยการบวกเพิ่มเข้าไปครับ ถ้า 30 อยู่ที่ขีดแรกที่เป็นสีส้มๆเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ส้มๆเหมือนกันเนี่ยก็คือ 30 ครับ เลื่อนลงมาก็ 31 32 33 34 พอ 35 ปุ๊บไอ้เลข 35 ก็จะมาตรงกับขีดพอดีทำให้อ่านได้ละเอียดขนาดชั่วโมงนาทีและวินาที อย่างตอนนี้ถ้าผมจะอ่านก็คือ9โมง9โมงใช่9โมงเช้าด้วย เพราะว่าเห็นด้วยว่าข้างบนเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็จะอ่านว่า9โมง33นาทีตรงเป๊ะ9โมง33นาทีแบบนี้เลยง่ายไหมครับ กับอีก 10 วิเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็อ่าน 10 วิ เพราะฉะนั้นเป็นนาฬิกาที่ดูแบบผมเหมือนจะอ่านเวลาไม่ได้ แต่อ่านง่ายกว่าที่คิด แล้วอ่านได้เที่ยงตรงมากด้วย แถมบอกกลางวันกลางคืนได้อีกผมว่ารอบนี้ Behrens ทำได้ดีมากๆ ถ้าถามผมในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมให้คะแนนเลยนะ ให้คะแนนเลย ด้านหลังอาจจะไม่มีอะไรมากมายครับมีการสลักฝาหลังนิดหน่อยว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็น Limited Edition นะแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะทำกี่เรือนนะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือเรื่องของสายวิธีการทำสายเนี่ยแปลกมากครับเดี๋ยวผมจะปลดสายให้ดูว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนสายนะครับทำยังไงจะเห็นบาร์ตรงนี้นะผมแค่เลื่อนบาร์ไปข้างหลังแล้วก็ปลดออก แล้วก็ดึงออกได้เลยครับโหง่ายมากอะวิธีการใส่ก็ง่ายมากครับใส่ด้านซ้ายใส่ด้านที่ fix ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปครับเสร็จแล้วง่ายมากทีนี้หลายคนอาจจะบอกโอ้ก็รีวิวมานานแล้วนะเม็ดมะยมอยู่ไหนจะตั้งเวลาตั้งยังไงก็ต้องบอกครับว่าเขาซ่อนเม็ดมะยมได้แยบยลมากครับเพราะว่าเม็ดมะยมอยู่ตรงนี้ นี่ครับด้านข้างตรงนี้ที่มันดูเรียบไปเลยกับตัวเรือนครับสะกิดเบาๆครับปุ๊บตรงนี้เขาจะมีตัว roller ด้วยนะเพื่อใช้ในการล็อก มันจะออกมาเป็นก้านครับไม่ใช่เม็ดมะยมครับแล้วถ้าเราจะไขลานเหรอครับเราก็หมุนก้านนี้เลยครับ อยากจะไขลานก็ทำได้นะเดี๋ยวไปถึงเครื่องแต่ผมอยากตั้งเวลาให้ดูอีกทีวิธีการตั้งเวลาก็คือจังหวะแรกเป็นการตั้งวันที่จังหวะที่2คือการตั้งเวลาและมันก็จะแฮกเข็มด้วยเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับ ตึ๊กเห็นไหมครับเข็มหยุดอยู่กับที่แล้วเข็มวิเครื่องหยุดทำงานแล้วเราก็ตั้งครับตั้งเลยครับ สมมุติว่าเป็นเที่ยงตรงนะผมตั้งให้ดูก่อนเที่ยงตรงเป็นยังไง 50 51 52 53 54 55เห็นไหมครับพอมันหลุดไปปุ๊บ55ก็จะมาแทนที่แล้วก็เป็นเที่ยงตรง พอเที่ยงตรงเสร็จปุ๊บก็ดันเม็ดมะยมเข้าไปครับแล้วก็หมุนแกนนี้กลับ แล้วก็ดันเข้าไปเก็บเรียบร้อยโอ้โหเนียนมากๆพอเก็บเข้าไปนะครับเนียนมากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะตั้งวันได้ด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะผมก็สะกิดด้านข้างนี้ครับเบาๆปึ๊บมา ดึงหนึ่งที เห็นตอนนี้เป็น31อยู่ใช่ไหมครับ ก็หมุนเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับเลข1วันที่1วันที่2วันที่3เสร็จปุ๊บเก็บกด เข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งเวลาให้ดูอีกทีว่าถ้าไปถึงเลข24นะครับแล้วเป็นยังไงจะเห็นนะครับตอนนี้เป็นบ่ายโมงบ่ายสองถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็เพราะว่ามันมีเส้นลีเนียร์ด้านบนนะเห็นไหมครับมันค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง ไปเลยครับยาวๆไปเลยครับ2 ทุ่ม3 ทุ่มมาแล้ว4 ทุ่มเลยครับ5 ทุ่มเที่ยงคืนเห็นไหมครับเที่ยงคืนปุ๊บวันที่กระโดดไปเลยครับเดี๋ยวเราตั้งไว้ที่ 10:10 น.สนุกดีนะผมชอบตรงไหนรู้ป่ะมันหมุนกลับได้ด้วย แต่ว่าอย่าหมุนกลับข้ามวันนะคือแบบสมมุติตั้งเกินนิดๆหน่อยๆได้ มันสะดวกดีพอเราตั้งได้เสร็จปุ๊บ ก็ดันเม็ดมะยมเข้าไปครับ แล้วก็หมุนเพื่อจะเก็บเข้าไป เรียบร้อยครับ เป็นไงครับเจ๋งไหมครับ สำหรับ Behrens Orion One ถามว่าผมอยากเปลี่ยนอะไรถ้าเป็นผมนะแล้วรู้สึกว่าอีกนิดนึงเนี่ยผมอยากเปิดหน้าต่างให้มากกว่านี้ เครื่องมันน่าดูมากไงแล้วบางทีพอมันไปใส่ไอ้ที่บางๆเนี่ยเยอะไปหน่อยอ่ะมันก็เลยทำให้ความเซ็กซี่อ่ะมันน้อยลง ผมอยากให้แบบเห็น Open Work แบบ เอาให้สะใจไปเลยนะแต่ผมว่าก็โอเคไม่แย่นะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อ 6.2 นิ้วให้ดูว่าเป็นยังไงสายเนี่ยเป็นสายแบบ standard นะข้อมือผมอาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับ 6.2 ใครก็ตามที่สนใจอยากจะซื้อ Behrens Orion One นะครับต้องสั่งสายแบบ Extra Short สำหรับใครก็ตามที่ข้อเล็กกว่า 6.5 นะยังไงครับ สวยไหมครับ แต่ถ้าจะให้สวยมากกว่านี้ก็ต้องสั่งสายเป็น Extra Short นะครับ เป็นไง โอ้ ผมว่าเรือนความเจ๋งของเรือนนี้ก็คือมันเป็น complicated watch ดูอวกาศแต่ว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินไป นะครับดูบนข้อมือจะรู้เลยว่าผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้กับราคาดูหน้าตาแบบนี้กับราคาเพียง 3,600 เหรียญหรือ 140,000 บาทถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อทาง Authorized Dealer ในเมืองไทยได้เลยนะครับผมว่าคุ้มค่ามากแล้วเดี๋ยวไปดูกล่องกันครับว่ากล่องเจ๋งแค่ไหน มาถึงกล่องครับปกติเนี่ยเวลาผมพูดถึง Behrens เนี่ยผมจะบอกว่าโอ้โหกล่องมันเจ๋งมากนู่นนี่นั่นนะคราวนี้ผมเอากล่องมารีวิวเป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่ากล่องนาฬิกาที่ได้มามันไม่ใช่กล่องเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาให้อะไรมากับ Orion One อันนี้โลโก้เขานะที่บอกว่าเป็น Mother Ship ของตัวเอเลี่ยนนะครับเปิดดูก่อนครับว่าข้างในมีอะไร เปิดมาลืมอย่างนึงอ่ะแกะไว้นอกกล่องแต่ไม่เป็นไรละนะก็ใบรับประกันนะครับใบรับประกันว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับก็จะตรงกับฝาหลังอ่ะไปต่อครับไปต่อที่คู่มือครับ โอเคครับคู่มือก็จะบอกว่าการใช้งานเป็นยังไงมีเป็นภาษาจีนครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะแล้วก็โอ้ อันนี้พิเศษมาก นี่ เจ๋งมากเจ๋งมาก ผมว่า มันสวยมากเลยอ่ะดูสิ อย่างที่ผมบอกไงเห็นไหมโอ้โหมันแบบเขาบอกนี่ inspiration ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ roller rolling อะไรเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าไอ้เข็มวินะมาจากการรับสัญญาณดาวเทียมนะตัว caliber ได้ inspiration มาจากคล้ายๆกับรถของแบทแมนครับ นี่ไงฮะ Batmobile นะส่วนไอตัว0ถึง24 ที่บอกเป็นตัว linear indicator 24 ชั่วโมงนะบอกมาจาก Music Box ถ้าเพื่อนๆเห็น Music Box ที่มันติ้ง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 อย่างเงี้ยนะแล้วก็ตัวของ Crown Guard เนี่ยก็มาจาก Music Box ที่เขาเรียกว่าขึ้นรางนะส่วนเรื่องของตัวเดทหรือว่าช่องมองเนี่ยมาจาก telescope ก็คือจุดเล็กๆที่มองลงไปนะมันเหมือนแบบเราย่อส่วนนะมองผ่านกล้องเจ๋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 งอ่ะ ไปกันต่อครับว่าข้างในมีอะไรสิ่งที่รอพวกเราอยู่ก็คือปั๊บ นี่ครับ ฐาน แล้วมีอะไรอีกวางฐานก่อนแล้วกันนะ ปั๊บ เริ่มอ๋อยังฮะมันคือที่วางโชว์นาฬิกาครับกับอย่างสุดท้ายครับอย่างสุดท้ายก็คือแก้วครอบนาฬิกาโอ้ เรียกว่าการ display เหมือนอยู่ใน shop เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะเราเอาครอบแก้วนี้ออกก่อนนะครับใส่นี้เข้าไปแล้วก็ดึงอันนี้ออกมาก่อนปุ๊บถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะบีบได้ บีบให้เล็กลงครับปั๊บ แล้วก็มันจะมีช่อง ให้เอาสายใส่เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ใส่ช่องเข้าไป นี้แล้วก็ปล่อยปุ๊บ มันก็จะค้างนาฬิกาให้เป็นโค้งๆแบบนี้นี่เป็นโค้งๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็วางลงไปสิครับ ปั๊บ แล้วก็แก้วครอบ แม่ วางอยู่ในบ้านเดี๋ยวนะ แล้วเราก็เอากล่องของเรานะ มาวางแบบนี้โอ้โห มันเหมือน exhibition ย่อยๆนะโอ้โหแล้วลองคิดดูนะว่าเรามี Behrens หลายๆเรือนแล้วถ้าเกิดได้แบบนี้นะแม่เวลาเดินมาดูคงชื่นใจน่าดูนะสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราทั้ง2ช่องนะครับทั้ง Crazy Dial แล้วก็ Benyiam Channel นะครับแล้วกลับมาติดตามชมนาฬิกาแปลกๆใหม่ๆนอกกระแสที่น่าสนใจกับรายการ Watch is It ครับแล้วพบกันได้ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าครับแล้วพบกันครับ สำหรับใครที่ดู Behrens จนจบจนถึงคลิปตอนนี้นะครับผมมี special มาฝากสำหรับเพื่อนๆทุกคนใครก็ตามที่คอมเมนต์ว่านาฬิกา Behrens มีอะไรถูกใจหรือว่าชอบตรงไหนนะครับหรือไม่ชอบก็ได้คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับทั้งในช่อง Benyiam Channel และ Crazy Dial เราจะเลือกผู้ชนะนะครับคลิปละ 1 รางวัล โดยฝั่งของ Benyiam Channel ก็จะแจก 1 รางวัลต่อ 1 คลิปในฝั่งของ Behrens แล้วก็ Crazy Dial ก็จะแจกอีก 1 รางวัลครับ เราจะแจกเสื้อ Behrens ครับแบบนี้ไซส์ XL ให้กับผู้โชคดีใส่เท่ๆได้นะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ 20G ที่ผมเคยเล่าไปแล้วด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Behrens นะครับด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่เหมือนแบรนด์เสื้อยืดแบรนด์นะครับแต่ว่าเขียนเป็น Behrens ในหลายๆภาษานะใครที่คอมเมนต์มาถูกใจทีมงานก็จะได้ไปนะครับส่วนใครที่ดูจบของคลิป Orion One นะครับมีความพิเศษมากขึ้นเพราะเราจะแจกนี่ครับโอ้โห Travel Case จาก Behrens ครับข้างในสามารถที่จะใส่นาฬิกาได้2เรือนนะแบบนี้เลยเจ๋งไหมดูรายการเราแล้วนะไม่ได้ดูกันเปล่าๆเรามีของรางวัลมาให้กับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ถึงเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเราจะติดต่อกลับไปส่งรางวัลไปให้จากแอดมินของเรานะครับทั้งในช่อง Benyiam Channel และ Crazy Dial หวังว่าของรางวัลจะถูกใจเพื่อนๆนะครับสนับสนุนโดย Behrens ครับขอบคุณมากครับ